ปุ๊กลุกฝนทิพย์ใช้เพลงถามไมค์ภัทรเดชเป็นแฟนกันไหมออกสื่อ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถอย่างสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดใจถามถึงความสัมพันธ์กับไมค์ภัทรเดชตกลงยังไงกันนางเอกสาวตอบว่าไม่มีสถานะในสื่อมวลชนชัดเจนในชีวิตเราเขาเป็นเพื่อน ที่เราคุยกันทุกเรื่องย้อนกลับไปคือเป็นแฟนไหมสาวปุ๊กลุกก็หลุดเรียกหนุ่มไมค์ว่าเป็นแฟนค่ะ เจ้าตัวออกอาการเขินจนเสียอาการเลยทีเดียว แต่ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ขอให้ผู้ชายพูดก่อน ส่วนความรักตอนนี้ก็ดีแต่คิดถึงบ้างเพราะไม่ได้เจอกันเลยล่าสุดปุ๊กลุกฝนทิพย์ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงบนช่อง TikTok @ปุ๊กลุกฝนทิพย์ พร้อมแคปชั่นทำไมไม่ถามสักทีอะได้เปิดประเด็นว่ามีคนถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนทำไมไม่ถามล่ะ ว่าหลังจากนั้นเธอได้แพลนกล้องไปหาไมค์ที่นั่งอยู่ข้างๆ พร้อมทั้งเปิดเพลง เป็นแฟนกันไหมของโฟร์โมสซึ่งไมค์เองก็ออกอาการเขินแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ งานนี้นอกจากจะทำเอาบรรดาแฟนคลับละคร รวมถึงชาวโซเชียลพร้อมใจกดไลค์รัวๆ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ